สบายดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะตอน กลางเว้น ของมืองานชามนกิจศพของแม่ยาติกเนาะ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ ผู้คนเพิ่นกำลังไหลมาหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเนาะสุขาอาทิตย์เพิ่นก็จะได้มารวมตัวกันในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า เอ่อเพิ่นมามากหน้าหลายตาเนาะพี่น้อง บรรดาเต็นท์สามสี่เต็นท์ก็เต็มเบิดแล้วเนาะ พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศตอน ตอนเว้นเนาะพี่น้องเนาะตอนบ่พันละเคลื่อนย้ายตอนนั้น ทางพุ่นก็จะเป็นแม่ครัวเนาะแล้วพาทุกคนย่างไปเบิ่งว่าเขาเจ้าได้หยังยอแขกคนเนาะมื้อนี้เนาะ จะเถื่อตักแล้วแป้งนัวจะเถื่อตักแล้วแป้งนัว
สี่ สี่เทื่อตังยังบ่พอล่ะ
<laughs> อันนี้จะเป็นทางทีมงานแม่ครัวคนเนาะทางนั้นมื้อนี้ได้เมนูอะไรกิน เมนูอะไรยอคนมื้อนี้ ก้อยปลาเนาะ
ก้อยปลาแกงปลา
จ้า
ตำบักหุ่ง
เออเยอะ ครบเครื่องเนาะ อันนี้จะเป็นเอื้อเลี้ยงเฮาแม่ครัวเฮาเนาะอันนี้แหละคน เอื้อเลี้ยงประจำบ้านเฮา
คนงามคนงาม
คนงามคนงาม สุดนี่น้ำต้มเพียงสุด ต้มปลาเนาะ อันนี้ลาบซีน ไปจังเพน เออยาอันนี้แม่นเอ้ยเลี้ยงเขาเนาะ ทางกลุ่มนี่กลุ่มเอ้ยเลี้ยงเขาเด้อ ทางนั้นกำลัง มื้อนี้เมนูก้อยปลาย่อคน อ่า อันนี้สิเป็นกลุ่มเอ้ยเลี้ยงเขาเนาะ อันนี้แม่นไอเลี้ยงเขา เมนู คือก้อยปลาเนาะทุกคนมาเนี่ยเนาะ อันนี้แม่นบรรยากาศในงานศพของแม่ยาติกเนาะ ผู้คนก็โอ้หลายสมควรเนาะพี่น้องเนาะ นะตอนนี้แม่นเพิ่นกำลังเริ่มย่อเข่าเนาะทุกคน เริ่มย่อเข่าเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มย่อเข่าแขกคนกำลังมาเนาะ เอาเอาเอาไปได้แซ่บบ่แซ่บอยู่ดิ วานนี้ ตองสอง อันนี้มันบรรยากาศในงานนะทุกคน
สองเดือนเป่าเดียว
ไม่ถือว่าปลาโต้งไง บ่ฮะ แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่ กินข้ามใหญ่ๆเนี่ย
อาสตาลัมมานาธัมมาปหิตารัมมานาธัมมาอาสตาปหิตารัมมานา มาสานิทัสสนะสัมปติฆาธัมมาอานิทัสสนะสัมปติฆา มาอานิทัสสนะอาปติฆาธัมมาภาวี ติติกังเมตัญจะสัพพะโรกัสสมิงมานาสัมภา
ตอนนี้แมันเพิ่นกำลังเริ่ม เคลื่อนย้ายเนาะทุกคน รับ พิธีทางด้านศาสนาก็เป็นจบเป็นทีครับห้อยแล้ว
น้อยไว้เงินเอามาพี่เรื่องเงินบ้างเอามาพี่
อาจัวขึ้นรถเด้อขึ้นรถเด้อ จะน้อยขึ้นรถขึ้นรถ
นี่ จื้อแล้วมาบอกนะ
เก็บเงินเอาเงินมาหันเท่
เออ
บาปได้
เจ้าบ่เป็นบ่พามา เข้าไปได้ไหม
เนี่ยติดเบ่เลยแม่ขาวก็ดีสินมัน
บ่ยอมแถหัวอีกเนาะโอ้ยเศษนี่ เศษบ่ยอมแถหัวอีกเออ อ่าตอนนี้ก็แมนกำลังเริ่มเคลื่อนย้ายชุบเนาะทุกคนเนาะ
เออเอาไปเน้นด้วยเน้นบวชไม่หันไปที่รถ
อ่ะขึ้นเลยเนี่ยหมุนขึ้นเลยคันใดมีแอร์ขึ้นรถ <laughs> อันนี้รถพอจันวันนี่ก็ได้นี่จันวันนี่
ไปเอาผ้าเจียบวันเนี่ยเจ้า
จื้อแล้วบ่บอกนะ
<laughs> เออ
ฮัลโหลเนาะอ้าวขอแผ่เด้อเท่าเอาเท่าแก่พ่อแม่เฮาบ่ต้องไปป่าซ่าขยาเด้อเนาะถ่ายอยู่ผูก เนาะ ยัง นักสี
โพสไปรถใส่อันนั้นก็ได้ก็ได้อย่าลืมเอาลงอ่ะไปรถ
เอา เนาะ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพื่อนที่ว่าเครื่องพันมูลพันมังให้แม่ติ๊กเนาะ
เอาไปรถไปรถแม่ขาวก็ได้แต่อย่าลืมไปใส่กับเครื่องบังพุ่น
เออเอาไปไว้หมองใดเนาะเอาไปใส่รถไว้เด้อมันสิลืมเด้อเนาะ
ใส่เครื่องตัวตัวเขาจะไปบังหาอยู่รถคันใด
เออเนาะ
เขาเจ้าออกมาแล้วบ่
เอาเอาแพ่เด้อเขามาย่อเด้อลูกหลานเฮาเอาให้เด่นบวชใหม่เอาย่อไปเนาะ เอาสิ่งของเด้อเนาะสิ่งของที่ว่าให้เป็นหมอนใหม่นี่เขามาเอาเด้อเนาะเออจับไปนับหมอนนี่เนาะ เออเอาเก็บไปเก็บไป เอาเดี๋ยวเอาไปไปแม่นบ่ เออ เอาเทียนนี่เด้โตนี่เด้ ของพวกลงศพบ่ กาเอ้ยไม่อันนั้นเด้แป้นเด้เนาะแป้นที่ว่าพันมูลพันเด้อ เอ่อเอาขันมาบอกมาเป็นนี่เอาไปแน่เนาะเอา ไปเด้อกินเอ้ยไปสู่ที่สุดมันเอาฉากผืนนี้เด้ฉากผืนน้องเนี่ยไปแน่ นี่นี่นี่
ตอนนี้ขบวนศพของเพิ่นแม่นกำลังเริ่ม ออกแต่เฮือนเนาะทุกคน ไป ทางนี้มันทีมงานขายน้ำเพิ่นมาก่อนเนาะ อย่าลืมขายน้ำเด้อมาก่อนเด้อ มา มาก่อนเลยอย่าลืมเด้อ อันนี้สิเบิ่งให้ให้ทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศยาวๆเลยนะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็น กองพรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กองพร อันนี้เป็นทางโลงศพเพิ่นจัดแจงไว้เนาะ จะตกแต่ง ประดับประดา ตอนนี้ศพก็แม่นเคลื่อนมาฮอดปราสาทแล้วทุกคนเนาะ ก็ถือว่ากำลังเริ่ม จัดลงเนาะ เอาวานเขาได้ไหม วานเขากอบ
เราอยู่นับหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสามนะ
<laughs>
นั่นใช่ พ่อยอมครับ โอ้ยเดี๋ยวจะพอมันหอมเนาะ
กองไฟ
เป็นหลังให้กองไผ่
<laughs> เขาก็ว่าอยู่คือเหือทุ่มทุ่มหมองโอ้มาอยู่
ถ้าเป็นนางใช่ไหมทั้งนั้น
ก็ถือว่า ตอนนี้เพิ่นก็ล่างหน้าเนาะล่างหน้าล่างตาเนาะ เออเอาบอกเราไปเกิดดีจงเออจงไว้จงไว้ให้ลูกนำ เออ
มันแล้ว
เห็นบุเลขโอ้โหนะ
หืม
หาเลขดิ
สี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดมื้อนี้ จอดโทรมาไว้พ่อเมื่อได้บ่คำเมื่อไว้ ส่งไม่อยู่ มาในอยู่มา
เห็นตัวคงเลย เออ สามเพื่อคุณ บอกเราจะก้อนในสูตรฮะ เขาฮับถิ่มลงกันด้วยนะถิ่มลงถิ่มลงถิ่มลง อันนี้ก็ยังแม่เมื่ออยากฮับรถ
นี่ครับบ่
ยังบาดนึง สามเทื่อปุ๊
เชื่อครับเนาะ
เออ
มักกระนมยังไง แจ็คเป็นบ่เฮ็ด
อืมเอาบัดนี้บัดนี้เราหับ
แท้บัดนี้เนาะ
โอ้เกือบหลุด
<laughs>
รุ่นรุ่นนี้นะ
ว่าลูกเขาหลายจะคนเขามาใกล้ว่าถุงไผ่เขาเนี่ย
พ่อเฒ่า คนไม่ขี่รถเมื่อยยางเมื่อ
อ่ะตอนนี้ก็เพิ่น สภาพเนาะเจียขวัญเพิ่นก็จะได้เมื่อแล้วเออเดินหาเมื่อ
ปกติเราบริหาร พวกบ้าน
อ่ะจัวเขาจัวเขาสามเณรเขาเออ อ่ะสามเณรยืน แม่ขาวอยู่ทางหน้าสามเณรก็ได้ เขาอีกก็ได้แม่ขาวนั่นทางหน้าฮะ เออแม่ขาวนั่งรถทางหน้าก็งามคือกัน เออแม่ขาวนั่งแม่ขาวนั่งเออเอาภาพร่วมบัดเดียวก็ได้แล้วจึงถ่ายต่างหากลูกหลานเออ เออเออ หลังจากเพิ่นถ่ายรูปแล้วแล้วก็แม่นทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้สิแม่นประเพณี
แสงน้อยแล้วไป
แบบลาวเฮาดั้งเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาก็คือการตกแต่ง ศพเมมเนาะ
อินก็เฮากะลามักลา
มันแนวจอบครบห้อง ครบไม่ใช่ห้องเวียน
มาอุปาทินุปา พูดจะนอน ธรรมา นุปาทินุปาทานิยาธรรมานุปาทินานุปาทานิยา กิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลส
ลำดับต่อไปแมนเพิ่นจะวางผ้า
ที่น้ำยาทั้งนั้น
ไก่จีวรเนาะพี่น้องหรือว่าผ้าบางสกุลเนาะทางบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
เอาคนละสองขวดน้ำแก้วน้ำยาถือว่า ก็ได้พอดื้อเนาะที่สละเวลาในการมาเป็นสิ่งมงคลในแก่งานของตนของแม่ติ๊กเนาะก็ขอให้อยู่มันวันนี้เจ็บจะได้ความไข่จะมีเออจะปวดทุกคนเนาะ
วายธรรมิโนอุปาสิตวานิโรสันติเตสั อุปสมโมสุโข สังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปสิตวาเนรสันติเตสังอุปสมโมสุโข วัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปสิตวาเนรสันติเตสังอุปสมโมสุโข
อ่ะเอาขอแนวมาพดแน่ๆเนาะ อ่ะทั้งอาจารย์คำพุนกับเจ้าภาพคนหนึ่งเนาะเออบ่เป็นอย่างเนาะ อาชัวบทไม่ วางเพิงเย็นแล้วก็ถือว่าหรือว่าวางดอกไม้จันทร์แล้วมันออกมาจากแม่ขาว
ตอนนี้ก็แม่นเพิ่นก็ เริ่มวางเพลิงเย็นเนาะหรือว่าวางเพลิง
เออก็ถือว่าให้เข้าไป
ดอกไม้จันทร์วางดอกไม้จันทร์เนาะ วางดอกไม้ธูปเทียนภาษาบ้านเฮาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ เณรที่บวช
เพื่อจะได้มา
จูงหน้าศพ
น้ำอบน้ำหอม
หลังจากเณรบวชจูงหน้าศพแล้วก็แม่น แม่ขาวแม่ซีตามลำดับเนาะ
ตัวเมื่อสู่ทั้งเดือนดีหรือว่าเดือนเจ้าภาพเฮาเออเมื่อปลูกกันหอมต้มกันไว้มันลูก
อันนี้สิแม่นลูกเพิ่นเนาะทุกคน เออลูกเพิ่นมาลำลาครั้งสุดท้ายเนาะ
ว่าก็ได้จะเข้าว่าเจ้าภาพเจ้าภาพ เออวันจันทร์กับยังจะสวยมาอีกกับผมเป็นยังเนาะแต่ก็ขอขอบคุณขอบใจที่ได้มาร่วมในงานนี้แล้วงานนี้ก็คืองานอื่นเนาะ
อันยังไม่ขาวยังไม่ขาว
แม่ขาวยังไม่ได้เข่าเนาะเจ้าน้อยเพิ่นยังไม่ได้แล้วกำเตรียมเข้ามาเลยเด้อแม่ขาวเนาะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังลงมา เข้ามาวางเพลิงเย็นเนาะทุกคนเนาะ บอกดังนะกัวนี่ว่าจมอุ้มอยู่
ว่าจะมีเราก็ได้ยิน
เออเอา
แม่ค่อยแล้วยังได้ยิน
อันบอก
โอ้ได้ได้ยินครับ เดี๋ยวเราก็บ้างชอบเมื่อกี้นี้
ไปเลย
นี่อย่าลืมด้วยนักถ่ายภาพเวลาจบพิธีนี่
เอาบ่ยากบ่ยาก
ต้องไปลง
เออพี่
ต้องกกขึ้น
รอถ่าอยู่นี่
เออรอเบิ่งติดตามนะ
คนเฮาเนาะ
จะสั่งบอกคุณจูด
ตายแล้วบ่พอยังถือไม้คมเหงเข่งไว้อีก
เจ้
โยหันดิไม้มาไว้คมอีกยันตก <laughs> ตายบ่พอว่ายังถือไม้คมเหงคมไว้อีก
ห้องตายตึม
เออ ความย่านพื้นของคน <laughs>
ทุกคนก็ขอขอบใจเนาะเจ้า
รับอ่านเพิ่นวางเพลิงแล้ว วางเพลิงเย็นแล้วเพิ่นก็วางเพลิงร้อนเนาะทุกคนเนาะลูกเพิ่นก็จะเป็นคนจูดเนาะ อืม อืม
มันไปเฮ็ดจูดให้เยาว่าคักเนาะจูดสวน
โอ้บ่ยอมแตกอีก
อืม
ถ้าเขาอยากจูดก็แล้วเฮ็ดมันเขาก็นอนอยู่
อืม อันนี้เอาสว่า
นอนเฮ้ยถ้าเขาอยากจูดอีดเข้าไป จูดสวนนะ เขาไปห่างไม่แต่เช้าๆจูดสวนแล้วก็นอน
เอ้า เกิดว่าเสียงเจ็ดสิบเก้าไปแม่นบ่
ไปเขาจูดอยู่ห่ม
เอาก็บาทเดียว
ฮะ บ่แม่นเจ็ดสิบเก้าบ่
เออ
เจ็ดสิบเก้าได้
ของเทียมแล้วของเทียมแล้ว
โอ้ยแตกป้องค่อยๆนึง อันเจ็ดสิบเก้ากี่ตัวดอกมันก็อันสกอร์แล้วดังแบบนี้ เอ้าของเราอยากไล่
อยู่ใต้เพิ่งสี่พันดอน
สี่พัน
ตะ มันฮอดหรือบ่ศาลาพันห้อง
ก็เห็นบอกไปอันกรุงเทพมา เอ้าคือว่าหมอได้สิไปนะ
พื้นกดอยู่หรอกพื้น
ก็รถที่สองก็มาในไรน้ำมันเนาะ เดินนี้ก็เติมน้ำมันอย่างนี้เอาไปเข้าให้กินได้เอาไป
ตอนนี้แม่นเฮาก็ ออกเนาะทุกคนออกจากปราสาทแล้ว เพราะว่าไฟมันเข้าศพแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เฮาจะได้เดินทางกลับบ้าน
นี่เนาะ เออมีสบาย กันเราเข้ามานอนบ้านตื่นมายังนำไปเลี้ยงคือเก่า น้ำมันรถอีก เออ เปลืองน้ำมันกับยาง
เอาเด้อไปทางสีลมเลย
กันผูกไว้คือว่าแล้วขโมยมันบ่มั่นใจ
เอาล่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
เมื่อตีหาพันเนี่ยเขามาคุบไปวับ
ก็ได้ว่า
เรื่องไหน
ก็ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวเพิ่นเนาะ
มันก็คือตะกี้ไหน น้ำทางน้ำตีโอ้ยเสียงขโมยเป็นแบ่
ผู้ที่ สูญเสียแม่เพิ่นไปเนาะ
เขามาคุบมาตีแล้ว
ก็ ขอขอบใจทุกคนที่เขามาเบิ่งเด้อ
งัวนี่คือว่าสี่ห้าพันนี่มันไปขายเจ็ดแปดพันนี่เขา
แล้วก็ แล้วก็ฝาก พี่น้องเฮา
ออกมาปิดในห้องนะรับมืดตายแล้ววันนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะ
เขาพลักไปโยของได้ละล่าเนาะ
ช่วยกดเป็นกำลังใจ ก็ถือว่าอันนี้เป็น
เนี่ยของหมอเพชรนี่แห้งเอาในคอกรถในสวนยางเนี่ย
เรียกว่า
พอตีคุมมันในคอก
รูปแบบ
เขาเขาป้าเสียงไปนั่นแหละ
ของบ้านเฮาเนาะการส่งสการ
พอได้เดือนตาย
เมี่ยนคาบศพส่งสการเนาะก็อยู่ทางประเพณีบ้านเฮาก็แม่นยัง
มาเติม ตีเอาในยามแรก มันมีหัวสวนเขามีหัวทางกินรถ
ยึดถือกันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
คุมตีแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
เออนี่รักสิบสองนะ
จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม
วันนี้ หมอรักสิบสองวังสองทิศน่ะมาคุมมาแบ่ข้าหูข้าตามันเฮ็ด